ครับ สวัสดีครับ พี่ๆนะครับ ชาวชีวิตติดเทรดนะครับ ช่วงนี้จะช่วง มาหายๆนะครับ <laughs> นะครับนะฮะงานเยอะนะครับ งานเยอะ เดี๋ยวก็ ไม่ลืมนะครับ พยายามจะกลับมาลงแผนให้บ่อยๆนะครับนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ตลาดผันผวนตามข่าว เรียกว่าตามข่าวจับเลือกตั้ง ภายในประเทศเลยครับนะฮะทำให้เล่นยากพอสมควร จะไม่มีเทรนนะฮะจะไม่มีเทรน ถ้าจะดูย้อนหลังกลับไป 2-3 วัน เราจะเห็นว่ามันก็อยู่แบบแทบจะเล่นแบบแนวออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ รอข่าวรออะไรนะครับ มีมือหวาบ้างนะครับ ดันแรงๆแล้วทุบลงมานะครับ อย่างเนี้ย นะฮะดันแรงๆแล้วทุบลงมานะครับ ดัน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 นะทุบ ไหลลงมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบนะครับนะฮะกรอบอาจจะใช้กรอบ week ได้นะครับนะฮะกรอบ week ก็คือกรอบนี้ฮะเนี่ยฮะ แนวรับ week นะครับ แนวรับแนวต้าน week นะครับนะฮะแนวรับแนวต้าน week นะครับ สามารถเอามาใช้ในการตัดสินใจได้ นะครับ ในการตัดสินใจนะฮะหน้างานว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะอยู่มันยังไงนะครับ ในสถานการณ์ที่แบบ ขึ้นลงทุกวันเลยนะครับ ผมก็แนะนำเล่นสั้นไปเลยครับพี่ <laughs> นะครับ เล่นสั้นไปเลยครับพี่นะครับ กรอบที่เป็นของแนว week เองนะครับ แนวต้านจะอยู่ 951 ครับนะฮะตัวนี้นะฮะแนวรับก็อยู่9 935 นะครับนะ เมื่อวานเกือบ test นะครับ เมื่อวานเกือบ test นะครับนะฮะโดยที่ มันจะมีนะครับ มันจะมีตัว monthly นะครับ monthly pivot อยู่ตรงกลางนะครับ 942 นะครับ เพราะฉะนั้นมองง่ายๆพี่นะครับ มองง่ายๆนะครับ กลับขึ้นไป take 942 ได้ก็ L นะครับ ต่ำกว่าก็ short อยู่ นะครับนะฮะถ้าใช้ กราฟแบบนี้นะครับ มันจะเหมาะสมกับช่วงที่เป็น sideway นะครับ มันจะทำให้เรามีราคาในใจเราจะรู้แล้วอ๋อ ค่าเฉลี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับนะฮะค่าเฉลี่ย pivot อยู่ตรงไหนมันทำให้เราสามารถนะครับ ตัดสินใจหรือจินตนาการแผนของเราได้ว่าเอ้ยมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เราควรจะทำอะไรนะครับนะฮะอย่างตรงเนี้ยมันต่ำกว่านะครับ monthly นะครับนะฮะนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ 942 ต่ำกว่าเราต้อง short อยู่แล้วครับนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นสูงกว่าเราก็ควรที่จะ long เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนเนี่ยนะครับจะใช้ได้ดีนะครับในช่วงที่ sideway นะครับ แล้วบ้านเราก็ ช่วงนี้ก็ sideway จริงๆครับรอข่าวนะครับจากกลุ่มเลือกตั้งของรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ ตลาดก็ยังจะออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ ในสภาวะตอนนี้แทบจะเรียกว่าเริ่มกลับมา low แล้วด้วยซ้ำนะครับ 935 925 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเมื่อวาน bot มี short มาตั้งแต่เนี่ยฮะ948เนี่ยฮะ เอา daily pivot นะครับ พอมันตกปุ๊บนะครับ robot short ทันที นะฮะ short ทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหลลงไปนะครับ ไปเจอ daily 932 9.6 ถ้า 930 ไม่หลุดนะครับ แล้วทำท่าเด้งกลับขึ้นมานะครับ เราสามารถเอา ค่า 932.6 มาเป็นแนว เปิด long ได้นะครับนะฮะ สถานการณ์แบบนี้เหมาะกับ indicator ที่เป็น pivot ครับพี่นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ย เราจะวาง position แบบไหนนะครับนะฮะ นะฮะเล่นยากครับเล่นยากครับเดือนนี้เล่นยากนะฮะก็ระมัดระวังครับนะฮะระมัดระวังแล้วก็ ผมมองว่าถ้าเล่นสั้นได้ก่อนก็เล่นสั้นนะครับนะฮะไปเรื่อยๆจนกว่าเดี๋ยวพอได้เทแล้วเราค่อยอัด นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับพี่ๆสวัสดีครับ